หลายปีมานี้น้องๆหลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของโครงการจิตอาสาพระราชทานมาบ้างแล้ว แต่น้องๆบางคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า โครงการจิตอาสาพระราชทานนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ที่เคยได้ยินว่าไปทำกิจกรรมจิตอาสาเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับโครงการจิตอาสาพระราชทานให้มากยิ่งขึ้น แล้วน้องๆจะได้รู้ว่าเราจะได้อะไรจากโครงการจิตอาสาพระราชทานบ้างค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริให้แก่ปวงชนชาวไทย ตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2560 เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศชาติมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน ดังพระราชปณิธานที่ว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานพระราชปณิธาน ภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ ในระยะเริ่มแรกนั้น ทรงมีพระราชปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์ พื้นที่ชุมชนโดยรอบพระราชวังดุสิต เพื่อเป็นการทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยร่วมกันพัฒนาพื้นที่จากชุมชนเล็กๆ รอบๆพระราชวังดุสิต จากนั้นจึงได้ขยายสู่พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ โดยมีหน่วยงานราชการในพระองค์ 904 เป็นผู้กำกับดูแล การปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยราชการภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน และได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน มีหน้าที่ควบคุมอำนวยการและประสานการปฏิบัติ เพื่อให้การจัดกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ถูกต้องตามพระราโชบาย และสมพระเกียรติ ซึ่งคำว่าจิตอาสานั้นหมายถึงจิตแห่งการให้ความดีงามทั้งปวง แก่เพื่อนมนุษย์โดยเต็มใจ สมัครใจ พร้อมจะเสียสละเวลา แรงกาย แรงสติปัญญา เพื่อสาธารณประโยชน์นั่นเองค่ะ ในส่วนของกิจกรรมจิตอาสานั้น เมื่อเราไปร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาพระราชทานจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าวาดลายฝีพระหัตถ์พระราชทาน หรือเสื้อสีสุภาพที่ไม่มีการระบุชื่อหน่วยงาน องค์กร กลุ่มบุคคล บุคคลใดๆ สวมหมวกแก๊ปสีฟ้า และผ้าพันคอสีเหลืองที่ได้รับพระราชทาน ติดบัตรประจำตัวจิตอาสาพระราชทาน โดยการแต่งกายต้องมีความรัดกุม เพื่อให้มีความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน และในส่วนของหน่วยจิตอาสาพระราชทานโดยกองทัพบกนั้น ได้มีการกำหนดการแต่งกาย เมื่อปฏิบัติภารกิจจิตอาสาพระราชทานไว้ดังนี้ค่ะ มาถึงคำถามยอดฮิตที่น้องๆหลายคนอยากรู้ นั่นคือจิตอาสาทำอะไรบ้างสำหรับประเภทของจิตอาสานั้นแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ดังนี้ คือ 1. จิตอาสาพัฒนา 2. จิตอาสาเฉพาะกิจ 3. จิตอาสาภัยพิบัติ และอีกหนึ่งกิจกรรม คือกิจกรรมบรรยายขยายผลในหัวข้อ สถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย เรามาดูกันค่ะว่า จิตอาสาแต่ละประเภทนั้นมีภารกิจอะไรบ้างคะ 1. จิตอาสาพัฒนา ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในการดำรงชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพ รวมทั้งการสาธารณสุข 2. จิตอาสาเฉพาะกิจ ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ ให้ปฏิบัติงานในพระราชพิธี หรือการรับเสด็จในโอกาสต่างๆ เป็นการใช้กำลังพลจิตอาสา ปฏิบัติกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการช่วยเหลือ หรืออำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน รวมทั้งการเตรียมการ การเตรียมสถานที่ และการฟื้นฟูสถานที่ภายหลังการปฏิบัติในพระราชพิธี การรับเสด็จนั้นๆ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย 3. จิตอาสาภัยพิบัติ ได้แก่ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่มีวัตถุประสงค์ เพื่อเฝ้าตรวจ และเตรียมการรองรับภัยพิบัติ ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติ และที่เกิดจากสาเหตุอื่น ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่โดยรวม และการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนจากภัยพิบัติดังกล่าว เช่น อุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย เป็นต้น นอกจากจิตอาสา 3 ประเภทแล้ว ยังมีจิตอาสา 904 ซึ่งเป็นวิทยากรจิตอาสา ผ่านการฝึกอบรมจากโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ 4 ด้าน ดังนี้ 1. เป็นวิทยากรในการบรรยายขยายผลในหน่วยของตนเอง 2. เป็นแกนนำของจิตอาสาที่มีอยู่ทั่วประเทศในขณะนี้ 3. เป็นผู้สื่อสภาพปัญหาในพื้นที่ของตน เพื่อส่งไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน และขอพระราชทานความช่วยเหลือ 4. เป็นครูผู้ช่วยให้กับจิตอาสารุ่นต่อไป ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่มีโครงการจิตอาสาพระราชทาน เราจะเห็นได้ว่าโครงการจิตอาสาพระราชทานนั้น ได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนคนไทยที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาต่างๆมากมาย ทั้งปัญหาภัยพิบัติ ปัญหาด้านโรคระบาด ปัญหาด้านเศรษฐกิจและสังคม โดยได้เริ่มเห็นภาพชัดเจนมาตั้งแต่งานพระราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ประชาชนชาวไทยได้ออกมาแสดงความเป็นจิตอาสา ร่วมมือ ร่วมใจ ทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้มีโอกาสทำเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริง ซึ่งในความหมายนี้หมายถึงคนที่ได้รับประโยชน์ก็คือพ่อแม่พี่น้องของเรา ชุมชนของเรา หมู่บ้านของเรา ที่ที่เราได้อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ และหากมองย้อนกลับไปที่ความหมายของคำว่าจิตอาสาแล้วนั้น เมื่อเราได้ทำความดีแล้ว สิ่งที่เราจะได้นั่นคือความสุขนั่นเองค่ะ ความสุขเมื่อได้ทำความดี และได้เห็นน้ำตาแห่งความทุกข์ยากลำบากของประชาชน ได้เปลี่ยนเป็นรอยยิ้ม แม้ไม่ได้สิ่งตอบแทนเป็นเงินหรือของรางวัล แต่ความสุขเหล่านี้ก็หาสิ่งใดมาเทียบไม่ได้เลยค่ะ และพวกเราในฐานะทหารของประชาชน ทหารของพระราชา ก็ได้มีโอกาสเป็นจิตอาสาพระราชทานของหน่วย ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาประเภทต่างๆ ในการช่วยเหลือประชาชน ในวันนี้เราไปฟังเสียงของพี่ๆทหารต้นแบบ ที่ได้มีโอกาสออกไปร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน มาเล่าถึงประสบการณ์ ความประทับใจในการร่วมทำความดีกันค่ะ
สำหรับการทำงานจิตอาสาพระราชทานในหน่วยนั้น ผมได้มีโอกาสลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่หลายครั้ง เช่น ปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วม บ้านเรือนเสียหายที่เกิดจากพายุ และปัญหาไฟไหม้ ถึงแม้ตัวผมจะเหนื่อย แต่ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจทุกครั้ง ที่ได้เห็นรอยยิ้ม และคำขอบคุณจากใจของพี่น้องประชาชน มันทำให้ผมมีพลัง และยังอยากทำหน้าที่ของจิตอาสานี้ต่อไปครับ
งานจิตอาสา คือการที่ได้ทำสิ่งดีๆ โดยไม่คาดหวังผลตอบแทน ทำอะไรก็ได้ที่เกิดประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งทุกครั้งที่ได้ทำงานจิตอาสา รู้สึกภูมิใจเสมอ อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนมาทำงานจิตอาสาด้วยกัน เพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติของเราครับ
งานจิตอาสาเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่มีจิตใจที่เสียสละนะอยากจะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับทางสังคมนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นได้ทุกระดับใครก็เป็นได้งานจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นน้องๆพลทหารไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพเองนะถ้าทุกคนมีจิตใจที่จะเสียสละช่วยเหลือผู้อื่นนึกถึงผู้อื่นที่เราตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็จะออกไปช่วยเขาหน่วยทหารเนี่ยจะพยายามเป็นหน่วยแรกให้ได้ที่จะเข้าไปช่วยประชาชนนะถ้าเราเข้าไปช่วยประชาชนได้เนี่ย ก็จะทำให้เกิดความเสียหายที่น้อยประชาชนก็ได้ความลำบากน้อย นะแล้วก็ถ้าเรารีบช่วยอันตรายก็จะน้อยนะครับ อันนี้แหละคือหน้าที่หนึ่งที่พลทหารน้องๆทั้งหลายเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยน้องจะได้ทำหน้าที่นี้นะ ไม่ได้บุญนะครับทำแล้วได้บุญได้บุญนะจิตอาสาจิตอาสามีหลายอย่างจิตอาสาภัยพิบัติใช่ไหมจิตอาสาไปพัฒนาได้ไหม ได้ไปพัฒนาก็ได้นะหรือจิตอาสาเฉพาะกิจก็ต้องไปช่วยเขาจัดระเบียบอีกนะได้แต่งเครื่องแบบจิตอาสานะครับก็ภาคภูมิใจนะครับนะ โอเคนะ นะ มาเรามาเป็นจิตอาสากันนะน้องๆพลทหาร
น้องๆ คะ การที่เราได้ช่วยเหลือใครสักคนนั้น ก็เปรียบเสมือนการช่วยจุดเทียน เพื่อนำทางให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ก้าวเดินต่อไปในทางแสงสว่างของชีวิต จิตอาสาพระราชทานหนึ่งคน การช่วยเหลือประชาชนหนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนการจุดเทียนให้สว่างขึ้นมาอีกหนึ่งเล่ม ในเมื่อวันนี้พวกเราได้มีโอกาสรู้จักกับโครงการจิตอาสาพระราชทานแล้ว ก็หวังว่าพวกเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการจิตอาสาพระราชทาน ออกไปทำความดี เพื่อพ่อแม่พี่น้องของเรา เพื่อประชาชนของเรา เพื่อไปช่วยกันจุดเทียนเล่มต่อๆไป ให้สว่างไสวทั่วทั้งแผ่นดินไทย จิตอาสาไม่ใช่เรื่องยาก เราสามารถทำได้ แม้ในชีวิตประจำวัน เพียงแค่เราคิดจะช่วยเหลือผู้อื่น นั่นก็หมายความว่าเราเป็นจิตอาสาแล้วค่ะ น้องๆที่สนใจสามารถติดตามการดำเนินโครงการจิตอาสาพระราชทาน ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ดังนี้ค่ะ